เมาเหรอคะ เมาเหล้าเมาอะไรกันอยู่ในดอกเมาเยอะๆอ๋อ น้องแจ๊ดอ๋อไม่กินเส้นกับน้องปอย ใช่ใช่กูฟังเอาหีแหกแล้วอีแจ๊ดตายแล้ว อ๋อหกพันล้มอีดอกก็นึกว่าตาย ใคร ชอบคนไหน มึงถามเขาสิว่าเขาจะแดกมึงไหม กระเทยเหี้ยอะไรตัวนี้หนึ่งควยเบ้อเร่อเลย อีบ้า อีโรคจิตถามเขาด้วยเขาจะแดกไหมเขาไม่แดกหรอกอีดอกเขาแดกพิซซ่าอย่างกูเขาไม่แดกผักกาดดองอย่างมึงหรอก อีดอกตานกพิราบด้วย <laughs> นกสุดฤทธิ์ชนีแฟนคลับมาอีกแล้วฉันชอบชนีตัวเล็กเนี่ยใส่ชุดดำเนี่ยแต่งตัวเลิศมากแมทมาก แมทสุดท้ายแล้วนะแมทหน้าไม่เอาแล้วนะมึงอ่ะ แต่งตัวแมทมาก โอ้โหคุณพี่ขา สร้อยคุณพี่ระยิบระยับยืมใส่โชว์สักวันได้ไหมคะ โอ้โหออกไปนอกร้านกูตีเลยนะเนี่ย กี่กะลัดคะคุณพี่ซื้อต่อมาจากนาธานโอมานหรือเปล่า คุณพี่แลดูมีฐานะจังเลยอ่ะคุณพี่พอมีเหล้าสักแก้วไหมคะแล้วก็ขอตา น่ารักเดินมาสิ อันนี้ไม่ได้ปล้นนะคะขอเฉยๆแต่กี้น่ารักพี่ให้เอา100แล้วไปนอนกับพี่เอาไหม เอาป่ะ2 นาทีน้ำไม่แตกเจ๊แจกรหัส ATM โอเคไหมที่2 นาทีนี้พี่แตกนะไม่ใช่น้องแตก สกปรกหีมึงสิสกปรกอีดอกสมัยนี้เย็ดกันในเรื่องปกติคนไม่เอากันสิอีบ้า อีดอกเก็บกดโรคจิตอีกระเทยผ่าหีเนี่ยขอร้องเลย เดี๋ยวแป๊บนึงน้องหลีเหรอน้องหลีเดี๋ยวใครอ่ะน้องหลีหรือน้องช่วย หลีเหรอ หลีเดี๋ยวไปเอาตังค์ลูก เดินไปนั่นน่ะเดินไปเอาเหอะนานๆได้ทีอีดอก คุกเข่าไปก็ได้นี่ชุดลาตีหรือชุดลาตายของมึงเนี่ย อีดอกใส่เกล็ดปลาตีนทั้งตัวเลย สวยมาก น้องแจ๊ดสวัสดีค่ะน้องแจ๊ดน้องแจ๊ดเมาเหรอคะน้องแจ๊ด100มีตังค์เปล่า อะไร เขาเรียกใครเดี๋ยวลงไปแจ๊ดมีตังค์เปล่า มีป่ะอ่ะกูให้มึง100แล้วออกไปเถอะแจ๊ดไปลำคาญ ถือว่าสวยนี่อีห่า แจ๊ดไม่ใช่น้องปอยรู้อีดอกไม่ถูกกันรู้ แต่แจ๊ดกับปอยรวมกันก็สู้มุกไม่ได้นะจ๊ะ อีดอกว่าแล้วพรุ่งนี้กูต้องไปเดินแบบกับมาช่าด้วย สยามพารากอนเดิน two piece ใส่2ชิ้นนี่ดอกมาช่าใส่กรอกอกกับตะปิ้งหีกูใส่ต่างหูกับรองเท้าแตะ เดี๋ยวรับตังค์ก่อน อีดอกแล้วเดินในตู้ปลากูเคยไปโดนแล้วหนหนึ่งเขาจ้างกู60,000อีสัตว์เดินเสร็จเสีย120,000ปลาเขาตายหมดตู้เลยอีดอก อะไรลูก เดินไม่ได้อะสิเดินไปข้างบนเหรอโอเครู้เรื่อง ไม่สวยหรอกอีดอกแต่ว่าเดินทางผ่านผีมาแล้ว เซ็กซี่อยากเย็ดปะล่ะ เซ็กซี่ขอโทษนะคะคุณน้องขอเดินนิดหนึ่งโอเคถึงแล้วค่ะ ไอ้คนให้อยู่ไหนอ่ะ โอเค ชะนีให้ว่า ด่าผู้ชายร้านนี้มึงมั่นใจหรือว่ามีผู้ชาย อ่ะเดี๋ยวชี้มาเดี๋ยวจะด่าให้ อีดอกนี่กระไดหรือที่ขังกรงหมาเนี่ย เหมือน อารมณ์เสีย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปรับอีเวนท์ที่สนามหลวงกับจตุจักรตอนเที่ยงสนามหลวงตอนเที่ยงคืน ไปรับจอบฉลองกรงหมา ขา หนูเหรอ หนูหรือใครคะหนู เอาให้หนูเดินลงไปเหรอคะ เหนื่อยนะ นิดนึงก็ได้โอเค โอเคโอเค ระวังกระเป๋าตังค์กันด้วยนะคะคุณเดินลงไป ระวังกันนิดนึงค่ะ ระหว่างที่เดินอย่าถ่ายรูปนะคะเพราะยังเรียนอยู่ นะคะเรียนอยู่ราชภัฏสวนสัตว์ดุสิต เรียนอักษรไม่ใช่อักษรศาสตร์อักษรเบลอีกอะตาบอด ขอบคุณค่ะ500 บาท ใช่ป่ะถูกต้องอ้ายตายแล้วหัวกูเองกูนึกว่าใคร1,000แล้วเนี่ย เดี๋ยวลงมาแป๊บนึง ถ่ายรูปก่อนโอเค โอเคนะขึ้นก่อน
โต๊ะ กูอยู่ไหนวะ
ขอทางหน่อยค่ะนิดนึงค่ะ ใครอยากตูดนะคะเดี๋ยวลิ้นแตก
กูไม่เลี้ยงกูจะเหวี่ยง
คนไหนฉีดโบท็อกคะ ฉีดโบท็อกดิฉันอารมณ์เสียกับโบท็อกมาก ดิฉันเคยฉีดแล้วหมอเขาไม่ฉีดให้อีกเลยเพราะว่าฉีดมาก็ไม่เกิดผลเพราะว่าน้ำยาไหลออกรูหมด วันนี้โต๊ะนั้นวันเกิดใช่ไหมคะ วันเกิดใครชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ น้องโรส โรสแปลว่าถนนหรือกุหลาบคะ เราต้องถามก่อน มันจะมีสองอย่างชะนีเหรอคะชะนีหรือกระเทย กระเทยชื่อโรสตอแหลชื่อแล้วล่ะ แต่ก่อนกูอีเดี๋ยวอยู่บ้านนอกชื่อตะขบแหมตีเหยียบกรุงเทพไข่มุกค่ะ อย่าเพิ่งจุดค่ะเทียนอย่าเพิ่งจุดมึงจะรีบตายเหรอคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอวยพรพร้อมกันอาจจะเป่าก่อนหรือเปล่า จะเป่าก่อนหรือเปล่า เป่าก่อนแล้วกันอ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ณ บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนาเพื่อฉลองศรัทธาและสนับสนุนปัญญาแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย ผู้มาขวนขวายอันหนึ่งพระธรรมเทศนานี้มีชื่อเรื่องว่ากระเทยตายแล้วไปไหน กระเทยตายเราต้องไปแดกเหล้างานศพมันเอวังก็มีด้วยประการละชานี้ Day to you ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะน้องโรสนะคะอย่าเจ็บอย่าจนขอให้รวยๆนะคะขอบคุณมากแจ๊สสถานที่ เฟรชจากงานวันเกิดครับคืนวันนี้เอาน้องแจ๊สน่ารักมาก ค่ะ หนูศรัทธาในความเก่งของพี่มุกค่ะ พี่มุกไม่ใช่คนสวยแต่พี่มุกคือคนเก่ง ไปนอนไปมึงอะ ว่า หนูจะบอกว่าหนูไม่ใช่น้องปอย หนูแอปไม่เป็น แต่ตอนนี้สติมึงอยู่ป่ะในแจ๊สเนี่ยฮะ มึงสะกดคำว่าสติกันนะ น่ารักน้องแจ๊สเป็นกระเทยที่น่ารักคุณแม่คือคุณหนุ่มจีสตาร์ นะคะรัชดาซอย8กูเข้าไปแล้วอุ้ยดอกร้านนี้เขาเลี้ยงยุงด้วยเหรอ ยุงกัดขากูไม่ว่ากัดหน้ากูเห่อนี่สิ อารมณ์เสียวันนี้มันเกิดคุณโรสคนเดียวเหรอมีใครอีกไหมเร็ว ใครอ่ะ ชื่ออะไรนะ ทีละคนทีละคน ชื่อน้องอะไรนะ เดี๋ยวให้ดีเจเปิดเพลงดีกว่าร้องไม่ไหวแล้วดีเจ music Happy Birthday หน่อย
Yeah, yeah, it's like.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้เธอนั้น
ขอให้ผู้ที่เกิดวันนี้นะคะมีความสุขมากๆใครอยากเจ็บเป็นจนขอให้รวยๆของว่าจันทร์ที่เป็นจากการเกิดครับอยู่วันนี้ Happy birthday to you เอาฝากด้วยค่ะนะคะ30เข้าแน่นอนกับสารแนเห็นผี น้องถ้วยน้องถ้วย วันเกิดใครนะ ตั้มตาเหล่ไหนอ่ะ เอาให้กูแดกทำไมอ่ะ กูกินก็ได้ดื่มไม่ดื่ม หมดไม่หมด เดี๋ยววันนี้ดิฉันจะวนเวียนอยู่แถวนั้นดิฉันอยากเมาขับรถก็ให้แม่งชนแม่งเลยไม่กลัวอีดอก
หน้าเละอยู่แล้ว
โอเคไหม จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่าจะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่าอามาพึกอามา
อามาพาด
เฮ้ยตบมือแดกหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณค่ะฝากด้วยนะคะ30เข้าแน่นอนกับสารแนเห็นผี แล้ววันที่6กับหอแต๋วแตกแหวกชิมี แล้วก็ละครก็กำลัง on air เร็วๆนี้กับหอหือหือหนังผีแม่งล้วนๆเลยอีดอก พอตั้งแต่วันที่6 มกราคม นะแล้วก็สารแนเห็นผีวันที่30แต่สารแนเห็นผีขอบอกเหมือนหอแต๋วแตกเรื่องที่แล้ว เห็นหน้าแล้วก็จบเลย แต่ว่าหอแต๋วแตกนี่ทั้งเรื่อง ถ้าไม่มีกูจบไม่ได้
6 38
จริงๆอีดอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปพากย์เสียงอีกเสียงหายอีเหี้ย หายที่อะไรเสียงหายไม่รู้เรื่องอีดอกถ้ากูเสียเวลาไปอีกพรุ่งนี้ อารมณ์เสียพจน์อานนท์เจอหน้าจะตบหน้าให้ไหมเลย เจ๊แต่สวยมากไปอีดอกกูอยู่บนเวทีกูด่าคนดูกูไปอยู่กับมันกูถ่ายหนังกูโดนมันด่าคิดดู อารมณ์เสีย happy กันค่ะนะคะขอบคุณกำลังใจด้วยขอบคุณคุณโรสด้วยค่ะขอบคุณน้องเบิร์ดเดย์ผัวที่ฉันเองเดี๋ยวฉันต้องไปหา นี่ไงที่ยืนเนี่ยสีพูดีหวัดดีนะ ผัวดิฉันเนี่ย น้องเบิร์ดเดย์ได้กันตั้งแต่พัทยาจนไปอยู่กรุงเทพ จริงๆไม่สวยหรอกแต่ผัวหล่อทุกวัน เพราะว่ากูมีตังค์ <laughs> happy ค่ะแต่ก็สำหรับตอนนี้ดีเจจากเราจันหน้าคำพูดในวันจันทร์ไม่สุภาพนะคะทีมงานไข่มุกนะคะกราบประทานไว้ตรงนี้เลยกำลังใจของนักแสดงอยู่ที่เสียงปรบมือเลยเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสวัสดีค่ะ